ข่าวผีแดงวันนี้ครับ อัลฮิลาลให้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง บรูโน่ตัดสินใจลาผีหรือไม่ สโมสรอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์ส สโมสรที่มีฐานอยู่ในกรุงริยาดเตรียมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยของบรูโน่ขึ้นเป็น สี่ เท่า จาก สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็น เจ็ดแสน ปอนด์โดยไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจมูลค่าสูงสุดถึง สองร้อย ล้านปอนด์เป็นระยะ สาม ปี รวมโบนัสด้วย ตัวแทนของดาวเตะวัย สามสิบ ปี ได้เจรจากับอัลฮิลาลมาสักระยะแล้ว และตอนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายที่มีผลผูกพันกับเขาแล้ว หากเขาตกลง สโมสรก็พร้อมที่จะออกเอกสารสัญญามูลค่าราว หกสิบห้า ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล และยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ต่อแมนยู แหล่งข่าวย้ำว่าพวกเขาไม่ต้องการขายผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขา แต่สโมสรกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเงินที่มากขึ้น หลังจากความพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกทำให้เสียรายได้จากแชมเปี้ยนลีกไป หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ อัลฮิลาลต้องการผู้เล่นตัวเก่งมาร่วมทีม โดยบรูโน่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขา แต่พวกเขาอาจหันไปหายูริตีเลอร์มันของแอสตันวิลล่าหรือเอเดซอน กองกลางอตาลันตาแทน หากเขาปฏิเสธ